อร่อยไหม
ขอบคุณครับ
ดินเนอร์
หวานเกิน
ดินเนอร์ค่ะ
เขาบอกว่าหวานเกินแต่เมื่อกี้เค็มมากหนูกินเกลือไปหมดหลุมแล้วอะ
จิ้มผิดหลุม
จิ้มเยอะเกิน มาบูไฮ โอ้เมนเยอะมากโอ้หนูเพิ่งรู้ว่ามันทำให้คอมเมนต์ใหญ่ๆอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่มันปรับยังไง
โกยสมองโกยสมอง Can you speak English for interfan? Hi. You can ask me.
อยาก เป็นคนข้างๆ เธอสองคน <laughs> อ่ะลองพูด
บอกว่า you can ask me in English and we will answer you in English.
<laughs> เอากิมจิเปล่า
กินไม่เป็นพี่กินเป็นไหม
เป็นค่ะพี่ชอบกินกิมจิ
แม่หนูชอบกิน
อืม อร่อยไหมร้านนี้
อร่อย อร่อย
ปกติชอบกินอาหารเกาหลีหรือว่าอาหารญี่ปุ่นหรือว่าอาหารแบบ
หนูชอบกินทุกอย่างยกเว้นผัก
อ๋อ โอเค เข้าใจได้
ชอบกินส้มตำชอบกินยำชอบกินอะไรแซ่บๆรสชาตินัว
งั้นไปกันได้ไปกันได้
ๆมีผงนัว
เพราะว่า ไปร้านอีสานกันได้
ถูก
อืม
อืม ไม่ตอบว่าชอบกินพี่หญิงอ่ะ
<laughs> เนื้อเขานุ่มนะ ไม่เหนียวใช่ปะ
อือหือ
เปิดตัวแฟนเหรอคะ
ชอบพี่ด้วยบอกไป เราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราชอบแล้วเดี๋ยวเขาจะ ยิ่งเล่นตัวค่ะเราต้องอย่าไปให้เขารู้ว่า ความรู้สึกเรา
อืมแต่ตอนนี้รู้แล้วนะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้ยิน
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ยิน
<laughs> ให้หนูมันเป็นกี้แค่คนเดียวนี่แหละ ตลกมาก
ไม่เป็นไร
เออทำไง
นี่ค่ะ อ้าว ทีนะทุกคนพอดี แปะที่ชาร์จแบตไว้ มันก็เลย ลื่นๆเนี่ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์ตกนะคะ
โทรศัพท์ตกค่ะ นิดเดียว
มีคนส่งไอติมให้เราด้วย
เรา อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอามันไปอยู่ที่หัวพี่เอ้าไปไหนแล้วหัวใจ
ชิ้นเชา
เล่นกับหัวใจสาวๆมากๆคนนี้ใช่ไหม
อืม
คนนี้ใช่ไหมคะ
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยดูดิเขาชอบเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ชอบมีคนงอแงไง ในทวิตว่าเราไม่สนใจ
หนูต้องการ attention พี่ 24 ชั่วโมง
โอ้โห บางทีพี่ก็ ไม่ได้จับมือถือหรือว่าบางทีมันก็มีหลายแอปอื่นที่ต้องเล่น
เชอะ
ไม่ได้เข้า X ตลอดเวลา
เชอะ เชอะ คนดูเยอะมาก
เดี๋ยวก็ อืม
โอ้ จีบแบบคนเหนือกำคืออ๋อพี่เป็นคนเหนือเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่เป็นเหนือมนุษย์ เหนือ เหนือธรรมชาติ เหนือความคาดหมาย
จริง
สบายดีค่ะ คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรคะ
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เจ้า
ก็ถ้าว่าไหนอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ก็บอกได้
อยากไปงูแต่ตอนนี้น้ำท่วมหรือเปล่าเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่ไม่ท่วม
เห็นข่าวว่าท่วมนี่ หรือเชียงราย
เชียงราย เออน้ำท่วมแล้วเหรอ ไม่ได้ดูข่าว
ใช่เชียงใหม่ท่วมแล้ว
อ๋อต้องโทรไปหาแม่ละ
แม่กำปองพ่อกำหมัด
<laughs>
ท่วมกลางเมืองเลยใช่เชียงใหม่ท่วมแล้วแต่หนูเห็นอยู่
อ้าว โอเค พี่ผิดเอง ไม่รู้เอง
นี่อันนี้ มันมีน้ำจิ้มอะไรอีกมั่ง รสชาติยังไงคะ อร่อย อือฮึ อันนี้เรียกเดทไหมคะกินข้าวด้วยกันเฉย
ใช่
กินข้าวด้วยกันเฉยๆค่ะเดทหรืออะไรกันหนูยังเด็กอยู่
ใช่น้องเพิ่งปีสี่เอง
ใช่
เดี๋ยวรอน้องจบก่อนแต่ว่า เล็งตั้งแต่ปีสามแล้วนะ
น้องผมทองเอลล่ากอสแน่ๆพี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เธอไปทำที่ร้านแล้วใช่ปะ
ใช่แต่ว่าเริ่มแบบ
ทำนานปะ
หมายถึงใช้เวลานานไหมประมาณ2
ใช่
ชั่วโมง
อ๋อก็ไม่นานนะ ก็คือกัดไหมคะหรือว่า
ไม่กัดค่ะ ไม่กัดค่ะเป็นคนไม่ใช่หมา
เออเอา หมายถึงกัดสีผม
มีคนส่งมาให้เต็มเลย
หมวก ถ้าจบแล้วพี่จะทำอะไรน้องเอ้ย ทำอะไรเราแค่ชวนมากินข้าวเฉยๆก็ถ้าเกิดว่าเหงาก็ไปนั่งเล่นที่ไหนต่อแค่นั้นเองจบ
ถูก
ใช่พรุ่งนี้เขาไม่เรียนเราจะพาเขาไปเทเลทอะไรไม่ได้นะ
ใครชอบใครก่อนคะ ไม่มีเนาะเราไม่ได้ชอบกันหรอก เราแค่กินข้าวด้วยกัน
มากกว่าชอบแล้วป่ะโอ้โห ชงเก่งนะเนี่ยชาวเน็ตเนี่ย
จริง
เอาดีๆเอาดีๆไม่เขินไม่เขาน่ารักไงก็ต้องเขินเป็นปกติอยู่แล้ว
When is the wedding <laughs> 120 วันไงสมรสเท่าเทียมจะเท่ากันแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ดีใจด้วย
ก็รอเหลือตอนนี้เหลือแค่รอน้องโตก่อน
เหลือแค่หาแฟนอะตอนนี้ไม่รู้จะมีใครจีบหรือเปล่า ไม่รู้จะมีใครจีบหนูหรือเปล่าเลย
ก็รอหนูเรียนจบก่อนไง
ในจานอะไรคะน่ากินมาก น่าจะเป็นหนูนะคะในจาน ตัวเอง
โอ้ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรจับแกใช่ปะ สักอย่าง
จับแชร์ปะ
จับไม่อ่าจับแช่
จับแชร์จับแชร์
จับแช่ ไม่ได้ก็เขินเป็นปกติค่ะอมเป็นคนยิ้มออกง่ายไม่มีอะไร
ระวังลื่นกันเองนะคะ
ไม่เป็นไรใส่รองเท้าบูทกันลื่นแล้ว
มียางกันลื่น คนข้างๆเรียกอะไรคะคนข้างๆเรียกพี่สาวนะคะพี่สาวครับ พี่สาวครับ ขอบคุณที่พาผมมากินข้าวครับ
สบายมาก
มันมีเรื่องการเตะบอลมันกินข้าวกับผู้หญิงเลยเหรอ
เล่นนัดเตะบอล วันนี้ว่าอะไรอ่ะ วันพฤหัสเขาไม่เตะเขาเตะวันจันทร์กับวันเสาร์
เอาพี่เตะจริงเหรอ
บางครั้ง
อืม
ไปดูเฉยๆ ไปนั่งดูเฉย
เล่นเหรอ
คือเพื่อนคือพูดตรงคือเพื่อนพี่อ่ะ คือคบกันแบบ แมนแมนเตะบอลของแท้อะคือเห็นฉันเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ชายผมยาวคนหนึ่งเข้าใจปะ
อืม
ถ้าวันไหนแม่งแบบ เห็นเราว่างอะเฮ้ยไปเตะบอลกันเงี้ยแบบนี้จริง
แล้วพี่มีบุญเหรอ หนูพกรองเท้าโอ้โหเลิศนะเนี่ย
ๆมี ไม่มี ไม่มียืมมันหมดเลย
เอา
ยืมได้ยืมได้
โอ้ยใจฉันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
แล้วไปอยู่ที่เธอหรือเปล่า
อืมเธอไหนหรอ
เธอเนี่ย
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง ผู้ชายผมยาวของแท้
มองไกลกันหน่อยโว้ย
มองยายได้เปล่า
อืม
โอ้เม้นไวมากมองไม่เห็น
มองไม่ทัน จับแชร์แล้วนี้หวานเกิน
จับแชร์ร้านนี้หวานเจี๊ยบ
หวานไม่เท่าพริกขิงหรอกมั้ง
แขนเป็นคอ ทุกคน happy ไหมทุกคนมีความสุขไหม
ทุกคนมีความสุขแหละ ไหนวันนี้เรียนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้จริงๆตอนเช้า ไม่ได้ไปเรียน
อ้าว
จริงๆมีเรียนเช้าบ่ายค่ะแต่ว่าตอนเช้าไม่ได้ไปเรียนเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ไม่ไปกันแล้วหนูก็
อ๋อ
ไม่ไปเพราะว่า ถ้าสมมติเราคิดสภาพนะเรานั่งอยู่คนเดียวในห้องแล้วเราไม่มีเพื่อนอ่ะแบบไม่รู้จักใครอ่ะ เพื่อนเราก็ไม่อยู่ถ้าเขาถามคำถามเราอ่ะ เราจะโลก
นี่เราเป็นเด็กหลังห้องเหรอ
อะไรปะ ไม่เราเป็นเด็กทั่วห้องเราสามารถนั่งตรงไหนก็ได้แต่เราจะไม่อุ่นใจถ้าแบบเราไม่มีเพื่อน
อืมโอเค อ๋อ
ก็เลยเลือกที่จะไม่ไปแล้วก็ไปเรียนบ่ายแทนบ่ายหนู present งานค่ะ ก็ออกมาได้ด้วยดี
เก่งมาก
หนูพอใจในสิ่งที่พูดแต่อาจารย์จะพอใจใน สิ่งที่ได้ยินไหมหนูไม่รู้ หนูพอใจแล้วสิ่งที่หนูพูดออกไป
โอเค เก่งมาก เก่งมาก
แล้วพี่ล่ะ วันนี้พี่หญิงเขาออกไปทำ activity ทั้งวันเลยนะคะ
โหวันนี้รู้สึก ใช้ชีวิตคุ้มอีกแล้ว
ก็ดีแล้วปะ ปกติเวลาหนูออกจากบ้านใช่ไหมหนูก็ชอบออกยาวๆแบบเช้ายันมืดอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ชอบว่าหนูออกไปทำไมนักหนาแต่หนูรู้สึกว่าถ้าเราออกมาแป๊บเดียวเราเปลืองเครื่องสำอางเปลืองการแต่งหน้าเราปะเปลืองการแต่งตัวเราปะเปลืองน้ำหอมเราปะเราก็ออกมาทั้งวันเลย
อืม โอเค
พี่หญิงน่าจะปวดหัวนะ
ไม่ปวดหัวหรอกค่ะ คือวันนี้พี่ ไปทำงานตอน10 โมงเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปหาหมอ
ที่ถ่ายรายการใช่ปะ
ใช่ค่ะเป็นของพี่เตยยี่
อ๋อใช่หนูเคยไปนิทรรศการเขาอยู่
ใช่ ใช่เคยไปพี่เคยไปอยู่สองครั้งแล้วก็เขาก็จำพี่ได้นะตอนนั้นแต่ตอนนั้นน่ะ คือเหมือนเขาแบบเอ้ยก็เห็นเราแต่ว่าเขายังไม่รู้จักเรา แต่ว่าเขาก็แบบเออแต่เห็นเราเป็นเพื่อนกับน้องน้องชายที่จัดงานให้เขาแอม เป็นเพื่อนสนิทพี่แล้วก็เขาก็เลยอ่ะ เขาอยากพอแบบเหมือนซีรีส์ on ไปอะไรเงี้ย ก็เขาก็อยากแบบเอ้ยจำเราได้เอออยากรู้ว่ามุมมองความรักของเราตอนนี้เป็นยังไง
แชร์มุมมอง วิอยากรอฟังแล้วอะมุมมองความรักพี่เป็นไง
ตอนนี้เหรอ ไม่รู้ต้องไปดูเอง <laughs> ความรักพี่ไม่มีอะไรเลยค่ะมีแค่หนู
อืม หยอดเก่งมาก
<laughs>
นี่บ้านขายขนมครกปะ
ไม่บ้านขายขนมจีบ
อืมคนดูเยอะมาก
บล็อกค่ะความหวานขึ้นตา อะไรนะให้พี่ไปต่อแถวอะไรนะ เปิดแถวแฟนยังคะ ปิดอยู่เลยชี มีอยู่คนเดียว
ทำไมของหนูย้ายเป็นของพี่ไม่ได้อ่ะ
มันย้ายได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอาย้ายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ล็อกมงสุดๆคิวศูนย์ไม่ขยับเลย
ไม่นะคะหนูไม่เคยต้องต่อคิว
อุ๊ย จะไปขิงเขาทำไมล่ะ
ไม่สมควรให้หนูต่อคิวค่ะถ้าให้หนูต่อคิวหนูจะไปต่อคิวคนอื่นต่อคิวพี่หลิงหลิง
โอ้นะยาวเลยนะ
หนูจะแทรกหนูจะทำตัวเป็นเด็กนิสัยไม่ดีแทรกคิว ชวนพี่ออมมาไลฟ์พี่ออม ไปไหนไม่รู้
ว่างเหรอ
แต่พี่ออมส่ง TikTok มาทุกวันเลยนะ
เหรอ
อะไรที่มันแบบปั่นๆเป็นมีมอะส่งทุกวัน เราเคยแบบส่งกันจนมีไฟอะ แล้วก็อยู่ดีไฟก็หายไปนะคะเพราะพี่ออม
ไฟคืออะไร
เหมือนแบบในแชท TikTok ใช่ป่ะถ้าสมมติเราส่งหากันทุกวันอะมีการโต้ตอบกันทุกวันอะมันจะมีไฟขึ้น
อ๋อไฟ TikTok เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยคริสต์มาสปีใหม่พี่ไปเที่ยวไหนคะ
ยังไม่มี plan เลยค่ะ หนูอะ
ยังไม่มี plan เหมือนกัน
ก็น่าจะอยู่ไทยละมั้ง
แต่หนูชอบคริสต์มาสมากหนูแบบ ชอบทำการ์ดอะ ให้เพื่อนแจกเพื่อน
อืมน่ารักอะ
แล้วก็ให้ของขวัญ
ไปด้วยกันเลยค่ะ แหมเขาเราก็ให้เวลาส่วนตัวเขาได้อยู่กับเพื่อนๆบ้าง อยู่ด้วยกัน
เม้นไวมากอะหนูอ่านไม่ทันเลยอะ
เมนอ่านไม่ทัน อีกแล้วนะคะที่ผมจะต้องโยกย้าย อร่อยไหมอิ่มยังอิ่มแล้วเหรอ
อร่อย
ทำไมกินน้อยอ่ะ เอาเนื้อไปอีก
ค่อยๆกิน ค่อยๆกินครับ ขอบคุณครับ
ครับผมเอาหมูด้วยไหม
อ๋อนี่คือหมูเหรอ
เอ้ยหรือเนื้อเออน่าจะเนื้อน่าจะเนื้อ
มันสีนี้น่าจะเนื้อปะ
ลืมไปเรามีแต่เนื้อ ขนาด รามยอนยังเป็นเนื้อเลยอะ
อืม
อยู่กันสองคนค่ะ เรากินข้าวอยู่ในห้องกันสองคน <laughs> จ้าคืออะไร
อ่านไม่ทันอ่ะ อ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันเหมือนกันตาลายมากตอนเนี้ย เบาหวานแน่ๆเขาบอกเกาหลีหวานมากแก๊งดาราสาว
คนดูเยอะมากใช่คนดูเยอะมาก
สักเรื่องไหมคะ
รอโอกาสนะคะ
ก็รออยู่นะคะ ใครก็ได้นะคะ
สักเรื่องคงฟิน
<laughs> อันนี้เรียกว่าเดทไหม
เรียกว่ากินข้าวเฉยๆเดทต้องมีดอกมงดอกไม้ปะ
ใช่ใช่ใช่ อืมโอเค เดี๋ยวจะจำแล้วนำไปใช้
เดทมันต้องโรแมนติกปะ
นี่ไงเขาส่งดอกไม้มาให้
นี่เขาส่งให้ไม่ได้พี่ส่งให้ไง
อ๋อโอเค
เสียดายมากนะคะหนูอ่ะจะไปจัดดอกไม้แต่ว่าพี่หญิงไม่ว่างวันนั้น
ใช่แต่จัดออกมาสวยมากเลยนะ
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหนูจะทำออกมาได้สวยคือหนูเพิ่งเคยทำแล้วหนูชอบมากหนูอยากเปิดร้านจัดดอกไม้
สวยมากเลยอ่ะ เก่งมากเลย น่ารัก
แต่ว่า เออวันหนึ่งอาจจะรับได้สักสองช่อเพราะหนูนั่งทำอยู่งั้น2-3 ชั่วโมง
<laughs> อันนั้นทำนานไหม
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงแล้วคือปกติเขาทำกันนานไหม
ถ้าคนที่เขาแบบเปิดร้านเขาคงไม่ทำนาน แต่หนูคือแบบละเมียดละไมแบบ อันนี้ไม่สวยตัดดึงดึงออกทุกใบอะไรเงี้ย
หายโกรธพี่เขาแล้วนะพี่เขาพามาเลี้ยงข้าว